จากที่ได้อ่านบทความงานวิจัยที่มีการพูดถึงรูปแบบของฟุตบอลในอนาคต ที่ไม่ต้องมองไปไกลถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าหรอกครับ เอาแค่ในรอบไม่เกิน สิบ ปีที่ปี สองพันสามสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Soccer Education เรื่องราวดีๆที่น่าศึกษาในวงการฟุตบอล เพื่อต่อยอดความคิดในการดูบอลที่มากกว่าความสนุก กับผมนุจากช่อง HASHIRU สวัสดีครับ ผมนุจากช่อง HASHIRU ครั้งนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลมาเล่าให้ฟังครับ ปัจจุบันครับในโลกที่ไร้พรมแดนที่เรามีอินเทอร์เน็ต ที่ให้เราได้เห็นอะไรต่างๆ มากมายในโลกของฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดฟุตบอลจากต่างประเทศ การเข้าถึงข้อมูล การแลกเปลี่ยนสถิติต่างๆ ที่เราเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จึงเป็นส่วนหนึ่งครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเพราะการดูแล้วเลียนแบบนักเตะที่เราชอบ หรือเห็นแล้วเอามาประยุกต์ต่อยอด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้การเล่นฟุตบอลนั้นดีขึ้น นี่แหละครับคือโลกของฟุตบอลในปัจจุบันที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งอยู่กับมาตรฐานเดิมๆ ในอนาคตอันใกล้ครับประมาณปี สองพันสามสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีการคาดการณ์ถึงรูปแบบของฟุตบอล โดยครั้งนี้ผมจะขอเล่าและเน้นไปที่เรื่องของ physical หรืออธิบายกันง่ายๆ ก็คือเรื่องของกายภาพความฟิตของนักเตะนั่นเองครับ ที่เราจำเป็นต้องพัฒนามากน้อยขนาดไหน อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นครับ มองกันที่ว่าวันนี้ครับอะไรที่เราได้ฝึกซ้อมกันอยู่ในตอนนี้ หลายอย่างอาจเป็นความคิดใหม่หรือรูปแบบใหม่ หรือบางอย่างเราอาจจะเห็นต่างประเทศเขาทำกัน แต่เรายังไม่มีการฝึก อย่าลืมนะครับว่าเมื่อผ่านไปถึงวันนั้นแล้ว สองพันสามสิบ อะไรเหล่านั้นที่เราได้เห็นอาจจะกลายเป็นเรื่องปกติที่เขาฝึกเขาทำกันก็เป็นได้ อันนี้ถูกต้องไหมครับ ว่าไปแล้วครับ ปี สองพันสามสิบ ไม่ใช่อนาคตที่ไกลนะครับ ลองนึกถึงเด็กที่อายุ สิบสอง ในวันนี้ครับ ในวันที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่คือปี สองพันยี่สิบสอง เด็กอายุ สิบสอง ในวันนี้ในอีก แปด ปีข้างหน้าเขาจะมีอายุ ยี่สิบ และพร้อมที่จะเป็นตัวหลักของสโมสรหรือทีมชาติ เอาละครับ มาถึงสิ่งที่คาดการเอาไว้ถึงฟุตบอลในปี สองพันสามสิบ ครับ ความเข้มข้นในเกมฟุตบอลจะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากบทความที่ผมได้อ่านของกาเลสนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดูแลนักกีฬาระดับโอลิมปิกมาแล้วกว่า สี่ร้อย คน ได้มีการคาดการณ์ถึงความเข้มข้นในเกมฟุตบอลที่จะเพิ่มขึ้นในปี สองพันสามสิบ นักเตะจะต้องเจอกับเกมที่สุดเขี้ยว สุดเข้มข้นมากกว่าที่เคยเจอกว่าในอดีตที่ผ่านมา ความเข้มข้นความเขี้ยวในเกมฟุตบอลครับ เรารู้จักในคำศัพท์ที่ว่า intensity จากการเก็บข้อมูลครับของนักเตะอาชีพตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สามารถคาดการณ์ถึงความเข้มข้นของเกมฟุตบอลหรือ intensity เมื่อมาถึงปี สองพันสามสิบ จะเพิ่มขึ้นไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การคาดการณ์ตัวนี้ครับ รู้ได้อย่างไร ดูมาจากอะไร เขาดูมาจากการเก็บข้อมูลความเร็วในเกมฟุตบอลที่เราเรียกกันว่า game speed จากข้อมูลความเร็วในการส่งบอลครับ โดยการเก็บข้อมูลจากนัดชิงบอลโลกตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันสิบ จำนวน สิบห้า ครั้งที่ผ่านมา ด้วยเทคโนโลยีติดตามลูกบอลที่เราเรียกกันว่า ball tracking ทำให้เห็นว่า game speed ได้เพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วที่ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่จาก แปด เมตรต่อวินาทีมาเป็น เก้าจุดสอง เมตรต่อวินาที ซึ่งมันอาจจะไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันทำให้คาดการณ์ได้ว่าในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสามสิบ game speed จะเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือความเร็วที่คาดการณ์ไว้ก็คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีครับ เมื่อ game speed มันเพิ่มขึ้นแล้วครับ สิ่งที่ตามมาอีกอย่างที่เลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือระยะทางในการวิ่งต่อหนึ่งนัดการแข่งขันจำนวนครั้งของการวิ่ง sprint ที่จะเพิ่มขึ้น ค่าเฉลี่ยระยะในการวิ่งต่อนัดการแข่งขันของนักเตะในปัจจุบันอยู่ที่ สิบถึงสิบสาม กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกหรือนักเตะในเจลีกก็ตาม มีข้อมูลที่น่าสนใจครับว่านักเตะในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนี้มีค่าเฉลี่ยระยะในการวิ่งเพิ่มขึ้นทุกปีครับ ปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ฟังตัวเลขแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าสรุปมาเล่นบอลหรือมาวิ่งมาราธอนกันแน่ วิ่งเยอะขนาดนี้มันเป็นไปได้เหรอ นี่แหละครับ เพื่อตอบคำถามตรงนี้ผมขอเอาสถิติของนักเตะในเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง มาให้ดูครับ นี่เป็นระยะการวิ่งต่อเกมครับของนักเตะในเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง วิ่งมากที่สุดอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสอง ต่อคนต่อเกมครับ เป็นนักเตะของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส นิชิมุระ ทาคุมะ ส่วนอันนี้ครับเป็นสถิติการวิ่งสปรินต์ต่อเกมของนักเตะในเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง มากที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ครั้งต่อคนต่อเกม เป็นนักเตะของทีมฮิโรชิมาซานโฟเซ ฟูจิโทโมยะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นครับถึงคำว่า intensity ที่สูงนั้นมันเป็นอย่างไร ผมขอยกตัวอย่างลักษณะของเกมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ ในเกมลีกปัจจุบันมีการ pressing ที่มากขึ้น กดดันคู่ต่อสู้เกือบตลอดเวลาการแข่งขัน ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้เล่นกันง่ายๆ เรียกว่ากัดไม่ปล่อย ซึ่งวิธีการนี้ครับก็เป็นวิธีการหนึ่งเรียกว่าเป็นอาวุธลับอย่างหนึ่งที่เห็นผลได้มากที่สุดวิธีหนึ่งที่จะกดดันคู่ต่อสู้ไม่ให้เล่นได้อย่างง่ายๆ นอกจากการ pressing ที่มากขึ้นแล้ว เราจะต้องเจอกับเกมที่โต้กลับไปมาอย่างรวดเร็ว ทั้งการ counter pressing หรือการล้วงบอลคืนเมื่อเราต้องเสียบอล และการ counter attack หรือการโจมตีคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วโดยที่คู่ต่อสู้ยังไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งรับนั่นเอง และอีกรูปแบบหนึ่งครับที่เราหลีกหนีไม่ได้คือ นั่นคือการเล่นเกม transition ครับที่เราจะเห็นได้มากขึ้นในเกมฟุตบอลในปัจจุบัน คือการสลับไปมาระหว่างเกมรุกและเกมรับอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับในอนาคตอันใกล้นี้ ผมว่าเราคงจะเห็นภาพกันมากขึ้นแล้วนะครับ ถึงความเข้มข้นหรือ intensity จะมีมากขึ้นในเกมฟุตบอลในอนาคต เอาละครับ เมื่อเราได้เห็นข้อมูลกันตรงนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องรีบพัฒนาอย่างแรกครับ หนีไม่พ้นจริงๆ กับคำพูดนี้ว่าหนีไม่พ้นจริงๆ การพัฒนารูปแบบของการฝึก physical ของนักเตะ พัฒนาเรื่องของกายภาพความฟิต เพื่อให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงในโลกของฟุตบอลอันใกล้นี้ เรามีวิธีรับมือกับมันอย่างไร วันนี้คงต้องเก็บไปคิดครับ นี่นะครับคือหัวข้อแรกครับ ความเข้มข้นในเกมฟุตบอลที่เปลี่ยนแปลงไปครับ